หัวใจ ไม่ใช่ห้องน้ำอยากกลับมาแล้วใช่ไหมล่ะ
เกรงใจคนอื่นเขา
แกก็ต้องมาห้ามเบี้ยว
พอดีส้มติดงานนะจ๊ะ
เราอะ ยังเกรงใจพวกเขา แล้วพวกเขาอะเกรงใจพวกเราบ้างไหม
ปีใหม่มันต้องสนุกครับผม
นี่มันวันที่5ที่6แล้ว
ไอ้เฮงซวย
เดี๋ยวแม่จะเลี้ยงทบต้นทบดอกให้เลย
ข้ามวันข้ามคืนเลยเหรอแม่
ไม่ใช่ว่าผลสุดท้ายสิ่งที่ทำไปจะตามตัวไม่ว่าจะดีจะชั่วขึ้นอยู่ที่ตัวของเราทำผิดทำถูกไม่รู้มันย่อมมีผลต่อเวรกรรมคนที่คิดทำชั่วระวังนะกรรมจะตามทันลดละเลิกชั่วผูกพันยึดมั่นในศีลธรรมรักจะดีมีจนขึ้นชื่อของคนอยู่ใต้ฟ้าให้รู้ไว้ว่าเธอว่าฟ้าคอยเฝ้าดูความเป็นไปสุดท้ายบาปบุญคุณโทษจัดการคนชนให้บรรลัยไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนทำดีเขาไว้ฟ้าเป็นพยาน